สวัสดีครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ท้าวคำแดงสู่ผู้สู่คนเด้อมื้อนี้ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง หมอลำเฮาก็มีแต่เรื่องแต่ราวเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็บ่สำบายคือว่าล่ะครับพี่น้อง บ่สำบายใจ มีแต่แบบว่า แฟนคลับ FC แบบว่า เป็นแฟนคลับ FC แบบ บ่ฮู้นะครับพี่น้องว่ามันเป็นความรู้สึกแบบใด นั่นก็คือ มันมีเรื่องเกิดขึ้นกับน้องอ๋อมแอ๋ม ละไม แสงทองครับพี่น้อง ซึ่งท้าวคำแดงก็บ่เข้าใจว่ามันคือเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็เป็นจั่งซี้ขึ้นมา เฮ็ดเพื่อหยังหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ คือศิลปินเฮาทุกคน เวลาขึ้นไปทำการแสดงด้านหน้าเวทีน่ะพี่น้อง ทุกคนก็อยากเฮ็ดผลงานให้มันดี ทุกคนก็อยากเฮ็ดให้มันดีที่สุดเนาะ แต่ว่า ในแบบว่าที่ท้าวคำแดงคิดไว้นี่พี่น้อง คือเฮาเฮ็ดผลงานออกมาดีแล้ว ตัวนักแสดงเฮ็ดดีแล้วเนาะ แต่มันก็มีท่านผู้ชมที่เฮ็ดดีเกิน พี่น้องเข้าใจคำว่าเฮ็ดดีเกินบ่ มันเป็นกรณีที่แบบ มันบ่น่าสิเกิดขึ้นนะครับพี่น้องเนาะ จากกรณีของน้องอ๋อมแอ๋ม เพราะว่าอิหยังพี่น้องฮู้บ่ น้องอ๋อมแอ๋มนี่ เพิ่นขึ้นไปแสดงหน้าเวทีหว่างมื้อคืนนี่ครับพี่น้อง แล้วมันก็มีไลฟ์สดในกลุ่มปิดพร้อมมื้อคืน พี่น้องอ๋อมแอ๋ม ละไม แสงทอง ก็ได้ขึ้นไปทำการแสดงปกติ ขึ้นไปร้องเพลงอยู่หน้าเวทีปกติ แล้วก็มีภาพภาพหนึ่งครับพี่น้อง แล้วมันก็มีภาพภาพหนึ่ง คือแฟนคลับ FC ผู้หญิงครับ เอารางวัลเอาทิปไปให้ แต่ว่ายัดใส่หน้าอกนะครับ เอายัดใส่หน้าอก เธอก็พยายามปัดออก ปัดออกแบบสุภาพครับ พยายาม แต่ว่านางก็ตกใจ นางก็ตกใจคือแบบว่า ในความรู้สึกคือเฮาคือเพิ่นน่ะพี่น้อง ในความรู้สึกคือเฮาคือเพิ่น เทิงสิร้องเพลง เทิงสิระแวงเนาะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องเข้าใจอารมณ์นี้อยู่เนาะ เทิงสิร้องเพลง เทิงจะระแวง มันก็เลยเฮ็ดให้ตกใจเกิดประหม่าอิหยังขึ้นไปจั่งซั้นนะพี่น้อง ซึ่งมันก็บ่เป็นตาเฮ็ดดอกครับ บ่แม่นว่าทีเดียวนะครับ รอบที่สองมาอีก รอบที่สองมา เอาเงินมาทิปยัดใส่หน้าอกให้อีก เอามายัดยัดยัดใส่ให้อีก เอามายัดใส่อีก ก็ชักจะแปลกๆ นะครับพี่น้องเนาะ ก็ชักจะแปลกๆ ว่าเอามาเฮ็ดหยัง นางก็ตกใจ นางก็ร้องเพลงไป บัดทีนี้มาอีก ผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง มาอีกรอบหนึ่ง รอบที่สาม เอามาเฮ็ดคือเก่าอีกครับ ผมบ่ฮู้ว่าเจตนาคืออิหยัง เจตนาดีหรือเจตนาร้าย พี่น้องว่าบ่ เจตนาดีหรือเจตนาร้ายในการที่มาเฮ็ดแบบนี้ มันบ่แม่นมาเฮ็ดแบบนี้ มันบ่แม่นแบบว่า มันบ่แม่นเรื่องเล่นๆ ครับ เพราะว่าน้องก็เป็นผู้หญิง คนที่เอาเงินมาให้นี่ก็เป็นผู้หญิงก็จริงอยู่ครับ แต่ว่ามันก็บ่สมควร เพราะว่าอยู่หน้าเวทีมันก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย เขาคนเบิ่งก็หลายนะพี่น้องเนาะ มันก็มีทั้งผู้ชาย ผู้ชายก็หลาย เขาก็ทุกคนก็จ้อง มันมองเป็นภาพลักษณ์ที่บ่ดี มันเป็นภาพลักษณ์ที่บ่ดีเด้พี่น้อง คนเขาสิมองน้องเป็นแบบใด เขาสิมองน้องจั่งใด พี่น้องว่าบ่ มันเป็นจั่งซั้นเด้ หลังจากนั้นน้องก็ได้ออกมาโพสต์แชร์คลิปที่เขาโพสต์เมื่อคืนนะครับว่า ต่อไปน้องอุ๋งอิ๋งก็สิมาออกขอโทษกับภาพที่ออกมา ภาพที่บ่ดีออกมาเนาะ น้องมาขอโทษอยู่ แล้วก็สิว่า รอบหน้าก็สิระมัดระวังตัวให้หลายกว่านี้ ระมัดระวังตัวให้หลายกว่านี้ สิบ่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก แต่แน่นอนแล้วครับ คือมันระวังยาก น้องต้องมีคนดูแลอีกคนหนึ่งอยู่ข้างเวที อยู่แบบประกบนะครับเนาะ ต้องมีพี่เลี้ยงประกบมาพร้อม มาดูแล มาเบิ่งว่ามีคนดึง มีหยังบ่ แม่นมาแบบว่ามาซอยน้องซอยนุ่งนะครับเนาะ เพราะว่างานด้านหน้าเวทีมันเป็นงานที่ผิดพลาดบ่ได้เลยครับพี่น้อง มันเป็นงานที่ผิดพลาดบ่ได้ก็เข้าใจน้องอยู่ แต่น้องเฮ็ดดีที่สุดครับ แล้วท้าวคำแดงได้ยินข่าวแล้วก็บ่สำบายใจ ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนี่ล่ะว่า ให้ทิปก็ให้แม่นอยู่ครับ เป็นแฟนคลับ FC แต่ว่าเฮาก็ต้องให้เกียรติศิลปินพร้อมเด้ บ่แม่นว่าเฮาอยากให้แบบใดก็ได้ สิไปยัดใส่หน้าอก ยัดใส่ มันก็บ่ใช่นะพี่น้องเนาะ ให้เกียรติน้อง น้องก็เป็นผู้หญิง เป็นแส้เป็นสาว มันก็ดูบ่ดี คนอื่นเขาสิคิดจั่งใดพี่น้องว่าบ่ มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ ท้าวคำแดงก็บ่สำบายใจ ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนี่แหละครับ ว่ามันบ่ค่อยสร้างสรรค์ปานใด ท้าวคำแดงก็ว่าบ่ค่อยสร้างสรรค์ แล้วก็มีความประสงค์บ่ดีแอบแฝงมาบ่ซั่นเด้ พี่น้องว่าบ่ ถ้าสิหวังมาทำลายชื่อเสียงกัน มันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ จะเฮ็ดบาปกันจั่งซั้นดอก เพราะว่าคนหนึ่งกว่าสิสำเร็จ ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นี่ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆ เด้พี่น้อง มันยาก มันบ่แม่นว่าคน 100 คน คน 10 คนสิสำเร็จคือกันเบิด มันมีแค่เพชรเม็ดเดียวเท่านั้น นี่แหละครับพี่น้อง ก็ให้เกียรติเพิ่น ให้เรียกว่าให้เกียรติเพิ่น ให้กำลังใจเพิ่น อันใดที่บ่สมควรก็บ่ต้องเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ให้รักษาประเพณีอันดีงามบ้านเฮาไว้หั้นนะ นี่แหละครับพี่น้อง มันเป็นเรื่องราวที่บ่สำบายใจ เป็นเรื่องราวที่บ่น่าสิเกิดกับหมอลำบ้านเฮาเลยเนาะพี่น้อง กับแฟนคลับ FC กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนั่นล่ะ แล้วก็มัน ภาพที่ออกมามันก็เฮ็ดให้น้องดูบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละท้าวคำแดงก็บ่สำบายใจ ก็เลยเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนี่ล่ะ ก็หวังว่าคือสิเป็น <coughs> เหตุการณ์แบบนี้สิบ่เกิดอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต่อไปก็คือสิบ่มีอีก ก็ฝากพี่ฝากน้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ซุผู้ซุคนเด้อครับเด้อ ให้แบบว่าให้ดูแลกัน ฮักกัน นั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ท้าวคำแดงก็เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ด้วยความบ่สำบายใจก็มาเว้าสู่กันฟังนี่ล่ะ สุดท้ายแล้วท้าวคำแดงก็ขอบคุณซุผู้ซุคนที่มารับฟังเรื่องราวต่างๆ ที่ท้าวคำแดงเอามานำเสนอ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่ ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้อง ขอบคุณซุผู้ซุคน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ